จอนพรัตน์นี่อยู่น้ำเงินครับ ครับชนะเอกนี่เป็นมวยจังหวะนะครับมีอาวุธที่ทั้งแข้งและหมัดใช้ได้เลยครับรุนแรงครับส่วนยอดแสนนี่เป็นมวย พื้นๆแต่ว่าเข่าหนักเหนียวนะครับ ก็ชมกันในยกแรกครับ ครับยังไม่ค่อยออกอะไรกันเท่าไหร่ยอดแสนนี่เล่น ลักไก่การเตะขวาก้านคอนะครับ ครับ ก็ยัง ชนะเอกใช้การชกซ้ายครับชกซ้ายแล้วฟันศอกซ้ายตามเหวี่ยงด้วยซ้ายถูกยอดแสนถีบซ้ายยันออกมานะครับไม่ ทำให้พลาดเป้าไปครับการชกอ้าวเตะขวาเข้าให้ ยอดแสนนี่ ตั้งขยับขยับเข้าไปหานะครับ ครับพอทางชนะเอกลุกไล่ก็ถอยออกไปรอจังหวะ ครับ ก็ เอาแล้วครับ ยอดแสนเตะขวาต่อยขวาเข้ามา ชนะเอกตั้งรับยังครับยังตั้งรับอยู่ครับชนะเอกยังรอจังหวะที่จะออกอาวุธอยู่นะครับ ชนะ ยอดแสนนี่ แกพยายามออกมาก่อนแล้วครับตอนนี้ เริ่มออกอาวุธก่อนครับเข้าวงในนี่ชนะเอกรวบรวบรวบแล้วก็ เกาะไว้เฉยๆครับยังไม่ทำอะไรนะครับ เรียกว่ายังไม่ค่อยออกอาวุธครับหมดยกแรกครับ ครับมาดูกันที่ยกที่สองนะครับ ครับยอดแสนนี่ขยับเข้าหาแล้วครับ กาดซ้ายออกถีบซ้ายนำ ชนะเอกก็กาดซ้ายออกเหมือนกันนะครับพยายามโอ้โหยอดแสนฟันศอกขวาชนะเอกเข้าคว้าไล่แขนไว้ไล่แขนไว้ยังทำอะไรไม่ได้ ก็ถูกยันออกมานะครับ โอ้โหเตะห่างตั้งศอก เอาครับเอาชนะเอกเริ่มบู๊แล้วครับ ครับเข้าชกด้วยซ้ายซ้ายเข้ารวบตีเข่าทิ้ง ทำการแยกไป ยอดแสนก็ยังเหนื่อยๆอยู่นะครับ เรียกว่า มั่นใจตัวเองแล้วครับ กรรมการเตือนให้ชกกันนะครับ ครับทาง ยอดแสนขยับขยับขยับหาเข้าหาชนะเอกนี่พยายามเตะขวาเข้าให้ ครับยอดแสนก็ตั้งรับแล้วก็ขยับขยับเข้าหาครับยังไม่ได้ทำอะไรครับยังกันอยู่ยอดแสนชกขวาแล้วก็ตามด้วยซ้าย ยอดแสนถีบซ้ายกันไว้ ชนะเอกก็ถีบซ้ายถีบซ้ายแล้วก็เข้ารวบครับยอดแสนเข้ารวบด้วย ครับ ยอดแสนหักเบี่ยงออกไป ครับการชกนี่เพียงยกที่สองเท่านั้นนะครับยังไม่รุนแรงนะครับยังดูเหนื่อยอยู่เหงื่อยังไม่ซึมครับ ครับทางยอดแสนก็ขยับเข้าหาเรื่อยมา ชนะเอกนี่ เยินเยินเยินแล้วก็พยายามเตะขวาวืด เตะซ้ายเข้าไปทีลำตัวทีหนึ่งทางยอดแสนก็เดินเข้าชกขวาแล้วก็ตามด้วยซ้ายที่ลำตัว ค้ำแทงด้วยเข่าซ้ายนะครับ ครับหมดยกที่สองครับ ครับผ่านไปแล้วสองยกนะครับ เมื่อกี้กรรมการต้องเตือนให้ชกกันแต่ก็ยังไม่รุนแรงอะไรนะครับ คนที่ยืนอยู่ขอบเวทีข้างล่างมุมแดงนั่นก็คือคุณวันใหม่ปานเย็นหรือคุณใหม่หิตอครับราคาหลักทรัพย์นี่แค่ยันอยู่ที่เหมือแดงนะครับ ยันอยู่ที่มุมแดงนะครับ ครับเอาละครับชนะเอกเดินเข้าเตะขวาสูงวืดสิครับ ยอดแสนก็ตั้งตั้งถีบซ้ายไว้ถีบซ้าย ขออภัยครับ ทางชนะเอกเข้าคว้าคอนะครับ จะตีเข่า ยอดแสนก็ไล่แขนแล้วตีไว้ที่เข่าซ้ายทีขวาที ครับชนะเอกก็พยายามรวบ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 ยังไม่ได้ตีอะไรครับ ครับชนะเอกเข้าหานะครับ ยกขาซ้ายเข้าหาแล้วตีเข่าขวาครับคว้าคอตีเข่าขวาสองทีครับทางยอดแสนโต้ไปด้วยเข่าซ้ายสองทีเหมือนกัน อ้าว ชนะเอกตั้งเข่าซ้ายกันครับค้ำไว้ค้ำไว้ ค้ำแล้วก็ล็อกตีด้วยเข่าขวาครับ ยอดแสนก็แทงด้วยเข่าซ้ายตอบ ชนะเอกก็ตกลงมาแทงเข่า ขวาแล้วก็ฟันศอกซ้ายเข้าให้แล้วเตะรวบเอาล้มไป ครับ ชนะ ทางยอดแสนเดินเข้าถีบขวานะครับ ถีบขวาชนะเอกก็ไม่หนีนะครับ ชกซ้ายขวาลุยมาเอายอดแสนล็อกคอได้ตีด้วยเข่าขวา ชนะเอกตีเข่าขวาโต้ครับโอ้โหยอดแสนก็ตกคอมาแทงด้วยเข่าขวานะครับ ครับทางชนะเอกนี่ไม่หนีนะครับชก ขวาเตะขวาเข้าหาเลยครับ ครับแยบซ้ายแยบซ้ายเข้าไป เตะขวาเข้าให้ที่ลำตัว ยอดแสนตัดขาล้มไปครับ ครับ ชนะเอกก็ยังคงแยบซ้ายแยบซ้ายเข้าหานะครับเตะรวบล่างอ่าวืดโดน ยอดแสนเตะขวาเข้าลำตัวทีนึง ล็อกคอไว้ล็อกคอหันแทงด้วยเข่าขวานะครับ ชนะเอกก็โต้เข่าขวาแล้วเข่าซ้าย พยายามหักอ้าวหักโอ้ยเสียรูปมวยเลยครับหักเอายอดแสนลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ครับนี่ยกที่สามแล้วนะครับ ครับ ชนะเอกก็พยายามเดินเข้าแย็บซ้ายชกขวาเข้าให้ขวาคอไว้ตีได้ไหม ตีเข่าได้ไหม ยอดแสนตีก่อนครับยอดแสนตีเข่าขวา ชนะเอกก็ตีเข่าขวายอดแสนตีเข่าขวาแล้วก็ยกซ้ายกันเข่าขวาของชนะเอกไว้ ครับ กรรมการดึงออกมาชกกลางเวทีครับ ยอดแสนถีบซ้ายทีขวาทีฟันศอกขวาเข้าให้ ชนะเอกไม่สนใจแล้วครับเข้าล็อกตีด้วยเข่าซ้ายสองที ครับซ้ายเป็นสามทีแล้วครับยอดแสนโต้ซ้ายไปได้ทีหนึ่ง ครับแล้วก็ยกเข่าขวาการหมดยกที่สามครับ ครับเกมเริ่มร้อนแรงขึ้นมานะครับ ครับเข้าไปติวเข้มกันอีก ครับหลักทรัพย์ข้างบน ก็ยังอยู่ที่ชนะเอกแล้วครับ คงอยู่แค่ห้าสามรองนะครับยังไม่ยังไม่ห่างไกลนะครับมาที่ยกที่สี่ครับเอาเลยครับพอเปิดฉากขึ้นมาก็ชนะเอกเข้า เข้ารวบแล้วตีนะครับเข่าซ้ายซ้ายเข้าไปแล้วก็ อัดด้วยเข่าขวาทีเข่าขวาสองสามทีครับ ชนะเอก หมุนไปก็ทางยอดแสนนะกอดก่อนแล้วกันเข่าไว้เฉยๆยังไม่โต้ตอบไปเลยเลยชนะเอกเตะซ้ายเข้าให้เนี่ย ยอดแสนถีบขวาเตะซ้ายตัดล่างนะครับพยายามเข้าวงในแต่ก็ถูกชนะเอกรัดปีกรวบปีกยอดแสนหันมารวบเอวแทงเข่าซ้ายไปที่ทีนึง ครับเดินเข้าไปเดินโดนชกขวาเข้าให้โอ้โหลูกนี้เสียเลยครับเสียเลยสองทีนะครับ หัก ทั้งยอดแสนนี่หักเอาชนะเอกมุดเชือกไปแทงเข่าใส่สองทีนี่โอ้ยอีกที เสียหลักนะครับเสียหลักเสียเหลี่ยมเลยครับ ตอนนี้ชนะเอกชักยุ่งแล้วครับ เข้ารวบเอวตีขาอ้าวได้คืนนะครับ รวบเอวตีบ้างครับ ไม่ไม่ยอมห่างแล้วครับเล่นโมโหเองเล่นอย่างนี้เอา ตีเข้าให้ ครับ ชนะเอกเข้าหานะครับแต่ก็เสียหลักถูก ทางยอดแสนหักคอตีเข่าอ้าวหักอีกแล้วครับ ชนะเอกเร่งเข้าหาเลยครับตอนนี้อะไรไม่สนแล้วครับทำเสียเหลี่ยมเสียเชิงไม่ได้ครับตีเข้าไปตีเข่าซ้ายเข้าไปทิ้ง ยอดแสนแกกอดเอาไว้เฉยๆถีบขวาเข้าให้ ครับ ชนะเอกพยายามชกขวาเข้าหาแล้วก็รวบตีเข่าถูกยอดแสนก็ยกเข่าซ้ายกันกันไว้แล้วครับ ครับทาง ชนะเอกรู้สึกจะเริ่มแผ่วแล้วนะครับเข้ากอดตีเข่าที่ ซ้ายที่ต้นขาสองทีนะครับเข้าหาอ้าวเสียเหลี่ยมอีกแล้ว ผูกยอดยอดแสนรวบรวบตีเข่าปัดขา ตีไม่ได้นะครับแต่ก็ทำให้เสียลูกมวยแล้วครับ ครับ ชนะเอกเล่นเข้าหาถูกยอดแสนถีบขวาไว้ รวบเอาไว้นะครับไม่ตีนะครับแต่ชนะเอกกับตีสายทีขวาเทียบทีขวา สองเข้าไปแล้วสามเข้าไปแล้วนะครับ แล้วมาตีซ้ายเข้าให้สองที ทาง ยอดแสนก็ยังยกเข่ากันครับแบบ ชกแบบเหนือชั้นแล้วครับตอนนี้ พอได้ลูกหลักหักเหลี่ยมนะครับ ทางชนะเอกก็พยายามปั้มเขาตีเข่า ยกที่สี่ปลายยกแล้วนะครับ ครับก็โอ้โหยอดแสนหักเอาชนะเอกหลุดไปนอกเชือกด้วยกันแล้วครับแต่ชนะเอกเสียเปรียบที่อยู่ล่างนะครับหมดยกที่สี่ครับ ครับผ่านไปแล้วนะครับ สี่ยกครับ ครับต่อต้องดูในยกสุดท้ายนะครับ